ค่ะพี่น้อง คำแรงมากฟังเสียงฝนอีกแล้ว ฝนตกมันจะเศร้า จักหน่อยก็ครึ้มมาอีกก็ตกอีกยังคืนละมื้อนี่ บัดนี้ตกคักตกแน่หลายมื้อ มื้อเช้านี่ก็ตกแฮงว่าแต่งาดเนาะ อันนั้นต้องเอาสายยางออกจากหม่องท่อมันเนาะ
ครับ
มันไหลมามันก็ตันน้ำตันมันก็จะบ่ไหลสะดวกน้ำมันจะยึงขึ้นยึงขึ้น มันก็เลยท่วมบันได พี่น้อง ฟ้าตกแห้งอีกตกแห้งแห้ง
เมื่อคืนนี่ฮอดขั้นบันไดเลยครับเมื่อคืนนี้
ตกแรงจริงๆแกน้อยกับตกอีกเด้นี่ถ้าเพิ่งเด้อตอนนี้เราหายใจซื่อๆ ตกไปตกมาตกมาตกไป แต่ว่าเขา ตกมาใส่เขางามนี่เนาะแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยไปบุญ
เขาไปเขาแม่ป้าบ่
ปุ๋ยมาหว่านเขาไม่ป้าคอยก็ต้องเอาปุ๋ยมาหว่านหว่านหว่านปุ๋ยมาหยอดหยอดหยอด ฝนตกใส่เรื่อยๆก็อาจจะได้กินของเราอยู่ แต่ซักลุงเพิ่นก็ซักดอก โสกันเนาะพี่น้องโสไปโสมาโสมาโสไป
โสแล้วก็กินกินแล้วก็นอน
กินข้าวแลงนี่ก็ได้ฮอดยามกินข้าวแลงอีกจักสิได้หยังกินดอกมื้อแลงนี่ก็ได้
จังหวะ
ก็มีไก่แหน่ก็มีปลาแหน่ก็มี โอ้ยกุ้งก็บ่สันทัดปานใดเนาะพี่น้องเนาะบ่ค่อยมีแต่ว่าคันกุ้งอันนั้นกินอยู่
กุ้งยังแม่
กุ้งน้อยกุ้งโคโยตี้น้อยๆนี่
กุ้งโคโยตี้กับนี่
แต่ว่าคันเป็นแนวอื่นก็ เป็นกุ้งใหญ่ก็บ่ปานใดบ่มักปานใด
ครับ
โอ้ยจักสิไปไสมาไสเนาะพี่น้องเป็นเซ็งเซ็งนั่นล่ะเป็นซีเรียส
เฮ็ดหยังล่ะแม่
เอาเสียงไฟเลยแม่บัดนี้
เอาไป
แขกหลอด สูกันเลี้ยงกินอยู่นี่ล่ะจักสิได้หยังกิน
สวัสดีครับแขก
ไม่หยังอ่ะ
ฮะ
ไม่หยัง
กะละมัง
เราหูอยู่ว่ากะละมังน่ะมันอีหยังอยู่ในกะละมังหั่น
ปลาขึ้นไปปลา
ฮะ
ปลา
เอาอีก
เอา ยังเห็นยังถ่ายคลิปบ่
ปลาอะไรโอ้
จ้าถ่ายคลิป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแขก
ยไม่ธรรมดาจัง
อันนี้ปลาขาว
เอาใส่มันคือสีดำอยู่
โพดพ่อบักหม้อบักแตงมาเนี่ย
ปลาบืนปลาบืนเตะ
สังท่องเนาะปลาไม่มาโพดแต่ปลา
มันปลายังไง
ปลาคอบ่เป็นตัวละ2 โลอุ่นตินี่
ปลายังไง
อันนี้ปลา
อันนี้ปลากระแยง
เนื้ออ่อน
ปลากด ปลากดปลากระแยงตัวนี้
แต่ว่า ตัวใดเขาสิเบิ่งนี่ คันตัวใดมีท้องเพราะว่าหนานี่มันเป็นหนาฤดูว่างไข่ของปลาคันตัวใดมีท้องอยู่ประมาณ2 เดือนเขาสิปล่อย
ปลาคือดีนะ
ให้มันเผยแพร่บ่
แม่น
ให้มันแพร่อันนี้มันปลาอย่างชะลอนโต ปลาชะลอน
เดี๋ยวถามมันก่อน ปลาคอ เขาคือว่าตู่ไปเลี้ยงด้วงมันวะ
ปลาชะลอนโต
ฮะ
ปลาชะลอนโต
เขาไปเลี้ยงด้วงมันบ่
โอ้ยคนละด้วย
เขาว่าตู่ได้เมียฝรั่งสิ พวกเขาใส่เลยได้เมียเขา
บ่
โอ้โอ้เอาไปคั่ว
อ๋อพี่น้องหนุ่มเอสอีกแล้วครับ สังทองอีกแล้ว
ทางช่องหาปลาอีกแล้ว
อันนี้ตึกบัตรเดียวนี่
บ่
ตึกบัตรเดียวตัวหลายเทีย
ปลาชะลอนโต
นี่ใส่นี่ใส่
นี่
ปลาชะลอนโต
โอ้เก่งเลย
มันไหลสิ
โผดโพ่โผดโพ่อีกแล้ว
มันก็ไหลพอจอกๆแต่ว่าเขาไปจอบเอา
มีมนต์ขนคาถาเนาะก่อนสิลงนี่นางสิมีมนต์ขนคาถาเนี่ย
หมอมีวิชาหมออยู่แต่
นางสิมี
ใส่ตู้เย็นไว้ด้วยนี่
สังทองหอปลานี่นางสิมีมนต์ขนคาถา
เอาไปหามันเขาใส่ตู้เย็นไว้ตัวเนาะ หมอมีวิชาหมอไหม
โผด
โอ้
โผดโพ่โผด
โผ
อันนี้
โพ่
เอา
มันปลาข้าวหน่อย
ปลาเขาหน่อยเอาไปปิ้งบ่
ผู้ใดอยาก
ให้แม่ป้าไปปิ้งแม่ปลาเขาหน่อย
ให้แม่ป้าไป
ยาก
เอาแบ่งให้
มึงที่หาเนี่ยไปปิ้งกัน
เอาไปปิ้งเอาไหมมันยากเอา
เอาถุงไหมครับเอาถุง
โอ้ยเอา
มันใครกับมีเลยใครกับมี
ถุงมาใส่เอาถุงมาใส่ให้แล้วเนี่ย
ฮะ
ใครกับมี
เอาไปปิ้งนะไป
เอาถุงมาเอา
ได้ละ
ปิ้งไปปิ้งกินไหม
ถุงมาไปปิ้งกินแรงพอดีเอาแบ่งพี่แบ่งน้อง
เอ อกำลังจมหาเนาะว่าที่ได้หยังกินแรง
เออ
สังทองมาหัดคือมี
สังทองหัวปลาเนาะ
โผดโพ่เนาะ
วิชาเลยวะ
เออมีวิซ่าตัวคุณน่ะอยู่ทางขั้วคุณน่ะถุง
ผมมันเลยคือ งะเดี๋ยวเนาะ
อืม
เราอุปกรณ์ การแสดงเขาก็ได้ไปเอา
ไอ้ช่วงนั้นเคยไม่ได้กินยัง
บ่หัวเคยนั่นอันอีหยังก่อหูอันเขาปลากัดหูเบิด
เขาต้องให้ใส่เขาไปกัดมันล่ะ
ปลากัดหู นี่เคยเดียวได้กินกันยังวะ
มึงได้แหใส่ติ
<laughs> แม่ป้าเงืด
ไปยืมเขา
แหมันคือบ่มี
เอา ไผนี่
มึง
หอยอยู่เงี้ยเขาเจ้าวะเออยืมในเรื่องไปโลด
เอาถุงมาให้แม่ป้าในมัดอันให้แล้วเอาใส่ปลาไปปิ้ง สักหน้อยพอได้กินแรง
เอาไปเดี๋ยวบ่เอามาเลย
บอกไปขายดิล่ะคือจะมีไส้ที่เราพูดว่า
คือใส่หู เอาไปเดี๋ยวบ่เอามา
เออ
เอาตาไม่ไม่ป่าอยู่ใส่บุญ
เออ
เออเดี๋ยวมาให้ผมลืมเข้า
โผดโพ่เนาะโผดโพ่เนาะเงาะ
ไม่
นี่ไม่ปลานี่ไป
ป่า
เนาะ
สังทอง
โอ้บักแตง
มันตึก ทำไมลามากมันสิหลายจังวะ
นี่ ปลาช่อนนี่ปลาชะลอนโต เอาไปปิ้งแม่ป้าปลาขาว ปลา
โอ้ยมึงกันจะกูเอาแต่สองตัวเลยยัง
<laughs> นี่หยัง
กูได้เรียกไปก่อนเอาก่อน
ย่านแม่ป้าเอาติ
เออ
เอาขอให้นี่อันนี้ นี่
ปิ้งแรงเอาไปดังไฟ
ใครอ่ะ
จี้ห่อน
โอ้ยแซ่บด้วยนี่ไหม
ตำแก้วพริกดิบขึ้นมาแซ่บ
เที่ยใส่ดีอย่างนึง
เทออกฝัง
เอา
เออนั่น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 
ไปนี่ โอ้ยมันจะหลุยใครด้วยนี่
เดี๋ยวปลาขาวเหนือมันแซ่บ
นี่เราจะ
แต่ว่าไข่นี่ คันตัวได้ไข่อัน ยังไม่ได้3 เดือนสิบ่เอา
หืม
สิปล่อย
ก็ได้จะมีหรอ
โอ้ยเอาไปพ่อปิ้งนั่นละเอาโลด
โอ้ยจะบ่
โอ้
เอาอีกเอาอีกมันไปปิ้ง
บ่ให้ปืนได้กินน้ำแน่
พอแล้วแรง มีสองคนตัวผู้อื่นนี่เด้อ
ไปให้ผู้อื่นได้กินได้ให้ผู้อื่นได้กินน้ำเนาะ
มีสองคนนี่ละ
น่าจะแช่ไว้ฉันตัวกัน
เอาไปไล่เสียเนาะ แต่ตั้งกินอยู่ของตัว
เออเอา
ข้าวเหนียว
พอเด็กกีแรงเอา
ได้ไปละขอเขาจักสอบเด้อ
เนี่ย
ขอเขาจักสอบเด้อแม่
เอาไปเลยเพิ่งเนี่ยเดี๋ยว
ไข่มันได้เกือบสายโฉบช่วง
เงาะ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 คือมีวิชา
โอ้หลายอยู่
โพดโพเนาะ
อะไรมัน
ไปคั่ว
โพดโพดีแขก
เอาไปคั่วให้น้องมัดคั่ว
ได้มาที่แรกเขา
โพด
คั่วปลาขาวก่อน
บ่ทันเสียชีวิตเด้ปะคอ
คือวางสั่น
ว่ามาหอดบ้านไหม
เป็นยังไงบ้านี้
ขาดลมหายใจ
เข้าไปพูด
5 บาท
บ่แม่นสิแผลดอกกูเนี่ย
<coughs>
เอาไว้ถ้าผัดก็ได้ดีเนาะผัด
แล้วแต่แม่จ้ะ
ถ้าผัดมันจะน่ากินอย่างกว่าอย่างอื่น
โอ๊ยเฮ็ดแหงเสียเท่านั้นล่ะ
แหงแดดไม่ใช่แดด
แต่ไม่มีแดด
เอามือลุงผู้เดียว
เราต้องหั่นเอาแต่ข้างนี่หั่นเอาแล่เอาแล่สองข้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
ใส่ตู้เย็นไว้
ว่าสิไปสวกอีกจักบาทนึง
ไว้ทาบะไว้ทานผัด หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น
อันปลาติเกะ
เห็นไฟคอนโดนะได้ล่องฝนล่องร่มเลยเห็นว่าหลังคาไปนั่น
ใส่หลังคาไหนไป ฮะ
อันนี้นะ
กลับไปเมื่อกี้ล่ะมือขึ้นอยู่ทั้งฟ้าทั้งฝนไปเมื่อกี้ล่ะ
นี่
เป็นหามือถึกยังนี่
เอาไป พี่น้องมาเลย
แม่กำลังว่าสิเอาอย่างกินปลาสังทองโผดโพเนาะ
มื้อนี้บ่เฮ็ดดอกมื้อนี้มื้อรุ่น
อันนั้นล่างใส่ตู้
อันนี้ล่างสามารถซับแต่เงียงมันออกซับแต่เงียงมันออกนี่สองข้างก็ซับแต่ก็ล่างเอาเกลือ
ปาดหัว แม่น เอาขี้มันออกเนาะ
เอาเกลือใส่จักหน่อยเด้อเอาเกลือแซ่แซ่แซ่
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ตัดหัวแล้วล่ะหั่นแพหลังมันแบบตากแห้ง เข้ามักไว้ก่อน แพหลังมัน เอาไปแช่น้ำก่อนเลยมันสิเอาซ้อนขวด
ตัวนี้ล่ะ
หั่นสองข้าง
จักมือขอคาถาเด้อแขก จักมือหนึ่งขอคาถาเด้อ
โอ้ยว่าจะไปตึก
ผัดเดี๋ยวแม่ผัดให้กิน
ว่าจะเฮ็ดเป็น
เอากากเอาหน้าออก
ข่อยก็เอ็ดเป็นอยู่
คนละกินเฮา
หัวมัน หัวมันก็ล่างใส่
คนยึด
ตึกนี่มันธรรมดาดิตึกนี้นี่
เกลือละลาย
ตึกแห
อันนี้
เกลือละลาย
คลิปคลิปคลิป
เขาต้องนับเลย
นับอย่าง
หนึ่ง
สอง
ไปเลย
หนึ่งสองนี่ค้นไปมันมาแหนะอยู่วังเก่า <laughs> ข่อยฮะ โผดโพ
มันลงขึ้นมาตรงน้ำเลย
โผดโพเนาะโอ้ยผมม่วงแตงนี่จังได้
มันแล้วแต่ส่วนของคนตัว เฮาก็ไปตึกตัวว่ากำขึ้นไปดิก็บ่ได้ อันนี้เฮาไปจอบเบิ่งตัว สิไปมองเบิ่งว่า ช่วงน้ำไหลพอจอกนี่
อืม
เฮาสิมองเบิ่งว่ามีปลาบ่
อืม
ถ้ามีปลาตัวอยู่ห่างขายนี่เด้อ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ขึ้นมาเอาแหเอานี่
จ้ะ
ก็ขึ้นมาเอา
คนหยังขอยังว่าปวงยังบอกกับป่าก็เป็นบัดนี้
เฮาก็ ในใจเฮาบ่ได้บอก
จอยไปสิล่ามาแล้วเอาอีกแล้วทั้งสั้นทั้งสี่อีกแล้ว
โอ้ยเอาล่ามานี่
<laughs> แขกหลอดว่าเขาบอกดีมากตอบดีครับ
เฮาก็ตรงไปตรงมาส่ำนั้นล่ะ
<laughs> เอาบันไดเนาะ โหดโพดเนาะโอ้ยเบิ่งเนี่ยคนอีหยัง
เรื่องว่าปลาฉลามนี่มันลืมเข้าว่าปลาฉลามนี่มัน
ฮะ อยู่สายพามาเบิ่งเนี่ย
ปลาคนปลาแง่งไหม
ปลาสลาม
เออมันคือกันดิ คล้ายๆกัน
อ่ะไหนๆแล้วก็มาแล้วก็พี่คลิปให้แม่เนี่ย
ฮะ
พี่นั่นไหน
ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิป เอาปลาให้แม่อีกครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ โพดโพ่ ผมโม่บักแดง
จวด
จวดจาดฟาดบึ้ม มาเลยขอมาเลยขอพนะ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 มันสะดอกหว้า
<laughs> ขอบคุณครับ
เอามีดบางนั่นเด้อนี่หนาพอนี่มีดบางไหม